ถ่ายสถานการณ์ถ่ายคร่าวๆนะคะ แม่เพ็ญก็จะไปจุดของแม่เพ็ญ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อุ้ย คอแห้ง <coughs> ไม่ได้เอาน้ำมาดื่ม <laughs> แต่ว่ามียาอมอยู่ค่ะ ตอนนี้แม่เพ็ญกำลังจะเดินไปที่ตลาดนะคะ วันนี้เขามีงาน แต่ว่าถ้าเกิดว่า มีเพลง แม่เพ็ญก็จะแอบถ่าย <laughs> กลัวจังเลยกลัวจังเพลงนี่เพลงนี่เพลงนี่ กลัวเพลงมากๆเลย เป็นคนที่กลัวเพลง <laughs> ยูทูบเบอร์ทั้งหลายเป็นคนที่กลัวเพลง เพราะว่าแม่เพ็ญก็ยัง แก้ไขยังไม่เก่งนะคะ เรื่อง ลิขสิทธิ์ที่ติดเพลงอะไรเงี้ย บางคนก็แก้ไขได้เขาก็เปิด เพลงใส่แล้วก็ไปแก้ไข คือติดแดงอะค่ะเขาไปแก้ไขเอา แม่เพ็ญทำไม่เป็น ทำยังไม่ได้อะ <laughs> ยังไม่ได้เรียนรู้จุดนั้นก็เลย ก็เลยกลัวอยู่ ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ตลาด เป็นวันแรกนะคะ วันนี้วันงานวันขั้นแรก เอ่อปกติวันพฤหัสอะ เป็นวันแรกวันศุกร์เป็นวันที่สองแต่ทุกวันนี้เขาตัดวันพฤหัสออกเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดา แล้วคนก็จะมาน้อย ก็จะเก็บวันศุกร์ไว้ ก็จะมีงานวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวนี้มีแค่สามวัน เมื่อก่อนนี้วันใหญ่สี่วันเลย วันอาทิตย์ก็วันใหญ่ เดี๋ยวนี้วันอาทิตย์ไม่ใหญ่เหมือนวันเสาร์นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีวันเสาร์ที่ใหญ่ ตอนนี้ก็โผล่มาแล้วค่ะ โอเคเลย นะคะบรรยากาศดีมากเลย เมื่อกี้นี่ฝนตกนะคะ ทุกคน เนี่ยตอนนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ฝนตกนะ แล้วก็เพลงก็ดังอยู่ เนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะมีคนมานั่ง ดื่มนั่งอาบแดดนะคะ แดดดี คนก็จะเยอะ แดดไม่ดี <laughs> คนก็จะน้อย <laughs> ถ้าฝนตกก็จะเข้าข้างใน อู้เสียงเพลงดัง แก จะถ่ายเอาบรรยากาศนะคะ ถ่ายเอาบรรยากาศสักหน่อยติดเพลงก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตัดออกเนาะ ถ้าเกิดว่ามันติดจริงๆก็ไปตัดออกเนี่ยค่ะ งานขายของนะคะ วันนี้เป็นวันแรก เอิญก็อาจจะไม่ได้มองกล้องสักหน่อย อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของคนไทย เนี่ยขายดีมากเลย เนี่ยปีที่แล้วมาซื้อของเขานะ เนี่ย เพนก็จะไปเต็นท์ของแม่เพนที่จะไปช่วยเขาอะค่ะ อันนี้เต็นท์ของคนไทยนะคะ ขายข้าวๆอาหารเขาอร่อย อาหารไทยอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็จะมีคน ต่างชาติมาขายของเยอะนะคะ ทั้งของ ข้าวของแล้วก็อาหาร ไทยด้วย อ่าร้านไทยเยอะนะคะ ร้านอาหารไทยเยอะเข้ามาจากที่อื่นด้วย จากกรุงออสโล เนี่ย ถ่ายสถานการณ์ถ่ายคร่าวๆนะคะ แม่เพ็ญก็จะไปจุดของแม่เพ็ญ เขาวางของขายแล้ว เมื่อกี้นี่ฝนตกเออแล้วตอนนี้แดดดีหวังว่าแดดคงจะดีทั้งวันนะคะทุกคน เนี่ย ทีนี้เราก็จะมาเต็นท์ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้อ้าวยังไม่มาเหรอ ดูเงียบจังเลย มาแล้วมาแล้ว